ทำไมผู้หญิงถึงร้องไห้ เด็กน้อยถามแม่ด้วยความสงสัยว่า แม่ครับ ทำไมแม่ถึงร้องไห้ แม่รีบปัดน้ำตาบนแก้มของตัวเอง พร้อมกับบอกลูกชายว่า ก็เพราะแม่เป็นผู้หญิงไงลูก แล้วคืนหนึ่งเด็กน้อยก็ฝันว่าตัวเองได้คุยกับพระเจ้า แล้วเด็กน้อยก็ถามพระเจ้าว่า พระเจ้าครับ ทำไมผู้หญิงถึงชอบร้องไห้ พระเจ้าจึงตอบว่า เมื่อข้าสร้างผู้หญิง ข้าต้องสร้างให้เธอแข็งแกร่งจนแบกโลกนี้ได้ทั้งใบ และข้าก็สร้างให้เธอมีความเมตตาเพื่อที่เธอจะได้อ่อนโยนต่อโลกใบนี้ ข้าสร้างร่างกายของเธอให้อดทนต่อการตั้งท้องและคลอดลูก ข้าสร้างหัวใจของเธอให้อดทนต่อกิริยาที่ไม่ดีที่ลูกทำกับเธอ และถึงแม้ว่าทุกๆคนจะยอมแพ้ แต่ข้าสร้างเพศแม่ให้เป็นนักสู้ เพื่อที่เธอจะได้อดทนและดูแลลูกของเธอแม้ในยามที่เธอป่วยไข้หรืออ่อนล้าก็ตาม ข้าใส่ความหลงใหลลงไปในลูกของเธอ เพื่อที่เธอจะได้รักลูกของเธอเหนือทุกสถานการณ์และเหตุผล และเพื่อให้เธอได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ในทุกๆวัน ข้าจึงได้มอบของขวัญสุดพิเศษสำหรับผู้หญิง นั่นคือน้ำตา เพื่อที่เธอจะได้ใช้มันในการชำระล้างความเจ็บช้ำใจ เธอจะได้ร้องไห้แล้วเริ่มต้นใหม่ในการดูแลลูกๆของเธอต่อไป จนกว่าลูกๆของเธอจะดูแลตัวเองได้ ภารกิจของผู้หญิงทั้งลำบากและยิ่งใหญ่ เพราะเธอคือแม่ของโลกใบนี้ ถ้าเจ้ารู้แล้วเจ้าจงใช้ชีวิตของเจ้าเพื่อซับน้ำตาแม่ และอย่าทำตัวเป็นเหตุให้แม่ต้องเสียน้ำตา ขอให้ลูกๆทุกคนรักแม่ให้มากๆนะคะ และขอพระเจ้าอวยพรให้กับแม่ที่ดีบนโลกใบนี้ทุกๆคน